หลักการบริหารจัดการมหาวิทยาลัยสำหรับผมนะครับ เราก็ต้องทำหลาย ๆ ส่วน ส่วนหนึ่งก็คือว่า เราถือว่านักศึกษาการดูแลนักศึกษาคือหัวใจของเรานะครับ นักศึกษาเขามาเรียนที่นี่แล้วเราก็ต้อง ให้ความรู้เขาให้ประสบการณ์เขาที่ดีนะครับ แล้วก็รวมถึงคุณพ่อคุณแม่เขาที่ ฝากน้องๆมาเรียนที่นี่แล้วเราก็ต้องดูแลน้องๆเขาให้ดีนะครับ ไม่ว่าในหลาย ๆ มิติ ทางด้านการศึกษาการศึกษาก็จะต้อง พัฒนาให้ก้าวไกล ไม่ใช่ชื่อพรรคนะครับ ให้ทันอนาคตนะครับ เป็นสิ่งที่ใหม่ ๆ ที่สามารถเรียนรู้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาวิชาชีพต่างๆนะครับ เป็นสาขาที่ต้องการสำหรับอนาคต การเรียนการสอนก็ให้เด็กเรียนรู้แล้วสามารถนำไปใช้ได้นะครับ ไม่ใช่เรียนรู้แล้วก็ยัง ไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ยังไงนะครับ เพื่อที่จะเด็กจะได้เป็นคนเก่ง แล้วก็มีเงินเดือนที่สูงนะครับ อีกหลักหนึ่งก็คือว่าเราก็ต้องดูแล นักศึกษาสิ่งให้ดีเขาก็มาฝาก ชีวิตไว้กับเรา 4-5 ปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเช่นว่าเราดูจิตใจเขานะครับ เราก็เน้นทางด้านดูทางจิตใจ เพราะสมัยนี้มันมีปัจจัยภายนอกทำให้เด็กเครียดเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นโซเชียลเสพโซเชียลหรือเสพอะไรก็ตาม เราก็มีสถานที่ที่ดูแลจิตใจนักศึกษา นักจิตวิทยานะครับ รวมถึงความปลอดภัยทางด้านแคมปัสนะครับ เราก็มีตำรวจของม.รังสิตคอยดูความปลอดภัย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็พยายามจะทำให้ดีที่สุด เพื่อดูแลปกป้องนักศึกษา รวมถึง สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับมินิบัสที่เด็กต้องการ หรือโครงการใหม่ๆ ยกตัวอย่างเช่นว่า มีปัญหาเรื่อง Wi-Fi เราก็จะต้องเสริมระบบ Wi-Fi นะครับ รวมถึงเรื่องฝุ่นที่เราคิดว่าเป็นปัญหาระดับ ประเทศเลยนะครับ เราก็จะเริ่มโดยการปลูกต้นไม้ ดูด ฝุ่นดูดสารพิษนะครับ เป็นพรุ่งนี้นะครับคาดว่าจะลงล็อตแรก 30-40 ต้นนะครับ ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็อาจจะดูถึงระบบแอร์ระบบอะไรต่างๆ ซึ่งแอร์ที่สามารถ ดูดอากาศดีได้แต่ไม่ต้องเอาฝุ่นเข้ามานะครับ เราก็จะศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ ทำเพื่อ เด็กนักศึกษาและก็บุคลากรที่อยู่ที่นี่ครับ